แล้วมึงจะไปเอาเงินไปทำอะไรวะเพื่อน
ว่าเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยคิดว่าจะทำอะไร
แล้วไม่อ่ะ
ระดับนี้แล้ว ใช้ประโยชน์แน่
หนึ่ง
เช้านะ
อืมอะไรวะ
เดมเพื่อนเดมตื่นแล้วไอ้เหี้ย
หืม วันนี้เราไปไหนวะบอยไม่น่ามีอะไรใช่ไหม
ไม่ถ่ายเหมือนเดิมเพื่อน
ถ่ายอีกแล้วเหรอถ่ายที่ไหนวะ
เดิมอะพี่
ในสตูดิโอเดิมอ่ะ
อ๋อเออเออเออ ตอนนี้ย้ายมาสตูดิโอต่างจังหวัดนี่หว่าโอเคเออแล้วไม่อ่ะ
ไปดูในห้องก็ได้นั่งน่าจะ
อยู่ห้อง
น่าจะเสียอยู่นะพี่
นั่งเขียนบทอยู่
เออนี่จริงด้วยไม่ตื่นได้แล้วไม่
อืม
ไม่
มันพี่มา
เขียนบทซะดึกเลย
อ๋อ ง่วง
นอนไม่ได้แล้ววันนี้ต้องถ่ายวันนี้ต้องถ่าย
ขออีก 5 นาที
บอยออกมาเร็วๆไม่ได้ออกมาออกมาไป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 
อะไรดัน
อะไรวะ
ไป ไปไปอุ้ย
ไปเดี๋ยว
เฮ้ยพี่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 
เฮ้ย เฮ้ยเปิดประตูทำไม ตัวอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอีกอะพี่
โอ้ my god อะไรกันครับนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยครับเฮ้ยบีมเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดโทรทัศน์ข่าวล่าสุดดิ
search เลยพี่ search โดยด่วนเลยพี่
ทำไมอ่ะ
หายละ ไอ้เชี่ยไททัน
ดู
อืม
เอาดี
ไททันบุก เฮ้ย
อ่าอันนี้นี่กูมีอาวุธให้
อืม
มีอาวุธให้อ่ะไปคนละอันนะไอ้ปื้มไหวปะเนี่ยไอ้ปื้ม
ไหวพี่ไหวไหวเอาใครไม่ได้บ้างใครไม่ได้บ้างอันนี้พี่
สู้ไหวนะ
มียังไม่ได้เอามา
บอยเอาเลย
ไม่ไหวนะ
ต้องไหวแล้วล่ะ
เปิด
บอ
ไม่ไหวก็
ก่อนนะไป
ยเพื่อน
ต้องไหวอ่ะ
ก่อนนะ
พร้อมนะหนึ่งสองไป
หนึ่งสองสาม
สวยหรือไปก่อนสวยหรือไปก่อน
อุ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
ตัวโคตรใหญ่เลยว่ะทุกคนไหวไหมเนี่ย
โอ้โห อุ้ย มันแพ้น้ำแพ้น้ำก็บ้าแล้วโอ้
ไหวไหมไหวไหม
ไหวอยู่
หมดน่าจะหมดละเอ้ยยังไม่หมด
โอเค สวย
จัดการเลยไหมเออ
อุ้ยชุดเกาะ
เฮ้ย
ชุดก่อเก็บ
ของเยอะเลยอ่ะ
เก็บ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอากันไปก่อน ข้างในไม่มีอะไรละ
มานี่มา
เอ้ย เฮ้ยปื้มหายไปไหนอะ
เฮ้ยโดนไททันกินไปแล้วเหรอ
ไอ้ปื้ม
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว เสียไปแล้วคนนึงว่ะเอาไงดีวะ
มีก็แต่ว่าเราต้องไปดูต่อว่ะดี
เออมันไม่หมดมันมีแค่นี้มันก็แปลกแล้วแหละมันต้องมีอีกแน่นอน
เพื่อนนี่มันแค่ระดับ5 เมตรไปเพื่อน
ใช่
อ๋อมันต้องมีพวก15
เอาไงดีวะ
เมตรพวกประเภท 15เมตร
เฮ้ยนั่นไงพูดถึงก็เจอเลยน่ะ
กูไม่น่าปากดีเลย
เห็นไหม
มา
ขับรถไปไหม
เอา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กูเสียวรถมึงพังว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไร นี่ไงโอ้โห
รีบเพื่อน โอ้โห
ไปเพื่อน
เฮ้ย
มันลงมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
มาแล้ว
โห
บอย
อุ้ยโอ้โห
บอยโอ้โห
เฮ้ย โอเคกูแทงได้อยู่เพื่อนโอเค
ได้นะ
แทงได้อยู่แทงได้อยู่อุ้ยโอ้โหรถเยอะ
กูไม่มีเกาะไม่ใช่อะไร เอาเลยเอาเลยเพื่อน
โอเค
ได้เท่าที่ไหว
โอเค
เราต้องไงนี่เอาเลยเอาเลยเลย
มาช่วยพี่หน่อยไหม โอเค
ฆ่าน้องกู โอ้โหจะตายเอา
อือหือ
ดิมอยู่ข้างหลังไว้เพื่อน
ได้เดี๋ยวคอยสเต็งให้
พยายาม
มา
รักษาระยะห่างไว้
เฮ้ยแต่มัน ลดง่ายอยู่ลดง่ายอยู่
ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห
ไม่ไอ้ปื้มเอ้ย
ตัวใหญ่เหมือนกัน โอ้โหนี่ระดับ15 เมตรยังถึงขนาดเนี้ย โอ้
มาก
แล้ว60 เมตรมันจะขนาดไหนวะเพื่อน
โอ้โห
กูก็มางั้นแหละโอ้ โอ้
เอาไปเลยเพื่อน
แต่ว่ามัน ไม่ น่าจะมีหรอก60 เมตรเพราะว่ามันไม่ค่อยโผล่มาหรอก
เอานะเพื่อน มันต้องมีแน่นอนอ่ะอย่างน้อยก็มีสามประเภทอ่ะ ในเมืองเนี้ย
เอออุ้ยอุ้ยจะตายแล้วตายแล้วจะตายแล้ว
ไอ้บอยอย่าเพิ่งตายนะบอย
มันไม่ใช่กูเพื่อน
อ๋อเหรอ
โอเคโอเคเฮ้ยดีมดีมเพื่อนดีมเพื่อนถอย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 เดี๋ยวมึงตายเพื่อน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
ได้ ไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลยว่ะเพื่อน
โอเคโอเค
ตายแล้ว
โอ้โอ้
ดอกสุดท้าย
เออ
โอ้
โห
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยมีแก๊ปด้วยอ่ะ
โอ้ โอเคดีเพื่อนเดี๋ยวเก็บของให้
ได้
ดีเพื่อน
โอเคเพื่อนโอ้โหขอบใจหลายๆไป
นี่
เฮ้ยไอ้ปื้มมาไงอะ
โห
เมื่อกี้มันดรอปไปแบบเอ้ย
ปื้ม
เออ
ปื้ม
ปื้ม เป็นไรเปล่า
น่ะน่ะน่ะทิ้งผมอีกจมน้ำเมื่อกี้ไม่มีใครช่วยเลยเนาะ
โดน จมน้ำอะไรเมื่อกี้เห็นมึงว้ามาเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยหรือเป็นเพราะว่าไอ้ตัวนั้นวะ
โอ้ ย
น่าจะใช่
อะไรของพี่เนี่ย
เอากรอบไปเอากรอบไป
เฮ้ย หรือว่าปื้มเป็นไททันวะ
นี่นี่นี่
ไม่หรอกมันอาจจะโดนกินแล้วเราสู้แล้วมันอันนี้ออกมาก็ได้
อ๋อย่อยไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอออย่างน้อยก็ยังอยู่ครบวะไปทุกคน
มีแอปเปิลเปล่ามีแอปเปิลเปล่าไหม
ยังไม่มีเลย
นี่เอาไปเอาไปนี่เอาไป
เอาเรา
โอ้โห
ทุกคน มันต้องอยู่โรงเรียนแน่นอนอ่ะไปทุกคนขึ้นมาเลย
ไป
ไม้ปื้ม
ครับครับไป
จะถ่ายหนังทั้งที
เรา
ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย
ต้องรู้ต้นตอให้ได้เราต้องรู้ต้นตอให้ได้
ใช่เพื่อน
ว่ามันเกิดขึ้นได้ไง
เฮ้ยพี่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 ขับรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยล่วงล่วงล่วงโอ้อะไร
ไหวหน้าไหวหน้า อ่ะ
อ่ะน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 ่ะ
โอ้โห มึงเลยเพื่อน
ทุกคน เดี๋
โอ้โห
ยวจะแยกกลุ่มไปนะเดี๋ยวพี่กับบอยจะอยู่ไปข้างบนแต่เองสองคนอยู่ข้างล่างนะค้นหาดู
โอเค
โอเค
ได้ครับพี่
ไปดิ
บอยไป บอยไปชั้นบนสุดเลยเพื่อน
พี่มาพี่มาไปฝั่งนู้นเลย
ชั้นบนสุดเลยเพื่อนบอยชั้นบนสุดเลย
ได้เพื่อนได้เลยได้เลยได้เลย
เดี๋ยวกูดูชั้นนี้เอง ทุกคนเจอเลยไหม
ไม่เครียด
ไม่เจออะไรเลย
ไม่เจอ
ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ดีม
ห้องน้ำฮะ
โรงอาหารไม่มีค่ะ
ข้างบนโล่งข้างบนโล่งไม่มีอะไร
โอเคงั้นทุกคนมารวมตัวกันที่ข้างล่าง ลงมาเลยลงมาเลยบอย
ต้อง ว่าต้องมีฐานที่เดียวเลย
มันต้องอยู่สักไหนสักที่อ่ะใช่เออสนามบินลืมเลยมาทุกคนขึ้นมาเลย
สนามบิน
ไว้ใจได้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้โหไว้ใจได้ไว้ใจได้ไว้ใจได้
โอ้โหไว้ใจได้ไว้ใจได้
ไม่ใช่ได้คือ
โอ้โห
โอ้
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยรถจะพังแล้วเนี่ยต้องไปซ่อมแล้วแหละ
สงสัยเราต้องมีเครื่องย้ายสามมิติแล้วเพื่อนเครื่องย้ายสามมิติ
โอ้โหจะเข้าไปไงวะเนี่ย ไปเลยแล้วกัน
โอ้โห โอ้ โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้โห
โอ้
เย้ยเย้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เยอะเอ้ย
เจอ โอ้โหกี่ตัวเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งแต่ถึง10
แป๊บนึงแป๊บนึง กลับไหมกลับไหม
โอ้โห กลับดีกว่านะ
ไปเลยเพื่อนสู้
โอ้โห
ไปเลย เอาไปไหนกันนะ
มึงปรึกษากูมึงปรึกษากูยังเพื่อน
ลง ลงมากูจะตายแล้วเนี่ย
มึงปรึกษากูยัง
โอ้ยกี่ตัวเนี่ย
โอ้โอ้
โอ้หกตัวว่ะ
โอ้โห
ใครขับรถหนีวะเนี่ย
ไอ้ปื้มโอ้โหมึงนี่
โอ้
โอ้โห
ไหวไหม มาอยู่ไหนบอยอยู่ไหน
อยู่อยู่
เอาแป๊บนึงเพื่อน
อยู่ตรงรถ
ขึ้นมามาช่วยกันหน่อยอะไรวะเนี่ย
โอ้
บอยไหวนะเพื่อน
โอเคเพื่อนกูไหวอยู่
ดีมากเพื่อนเอาเลย ตัวใหญ่จังวะเพื่อน
โอ้โห
มันน่ากลัวจังวะเนี่ย
โอ้ โอ้
ไอ้ปื้มเร็วมาช่วยกันหน่อย
ปื้มมาช่วยกันก่อนโอ้โหโอ้
เกาะยังดีอยู่ บอยบอยกูช่วยทางนี้อ่ะ
โอ้
เฮ้ยมันรถอยู่รถอยู่เรือรถอยู่
โห
โอ้ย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 โอ้โหโอ้โห
ไหวไหมเนี่ยบอย
โอเคไหวอยู่เพื่อน อ๋อ
ว่ารอบนี้มันน่าจะ drop ตังค์ให้เราแล้วว่ะ
โอ้โหโอ้
หวังไปกันนะ โอ้ยังไม่ตายสักแอะเลยเนี่ย เอาเท่าที่ไหวนะบอยไม่ไหวบอกเพื่อนบอกกูนะเพื่อน บอยไหวไหม
โหโอ้โห
ไม่ไหวก็ต้องไหวเพื่อนโอ้
เอาเลยเพื่อนสักตัว
โหเพื่อน มึงไม่มีชุดเกราะเพื่อนมึงวิ่งโท่งๆอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ากูไม่ช่วยก่อนเหรอ ก่อนกูแตกกว่าเพื่อนเอาไงดีวะ
โอ้โหแม่ง
โอ้โหสองตัว
ไม่เป็นไร
ไอ้ปื้มเอาดิ ปื้มเอาตัวเอ้ยเดี๋ยวไปช่วยมันก่อน
กูไหวกูไหว กูมีแก๊ปกูมีแก๊ป
โอ้โห
โอเค
อุ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเคสวย
ตายหนึ่งนะ เคลียร์ตัวนู้นไม่ได้กูเคลียร์ตัวนี้เอง
อ่ะ
กูตกน้ำเพื่อน เอ้ย
มันเป็นอะไรเพื่อนไททันมันกลัวน้ำโอ้กลัวก็เหี้ยแล้วเพื่อนกูพูดเลย
เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน
เฮ้ยกูไปอยู่เพื่อนโอเคไม่เป็นไรปื้มมาช่วยแล้ว
โอ้โห ทำไมมันเกาะกูแตกคนเดียว
โอเคไหมไปแล้วตามไหม
โอ้โห
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวเท่านั้น โอ้
ตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่ามีแค่มึงตัวเดียวเท่านั้นที่มึงโดนกระทืบแล้ว
อืมจะได้จบกันไป
อ๋อ โอ้
เอาดิกูไม่มีเกาะกูก็สู้เอาดิ
โหโอ้โหลืมไป
จะตายแล้ว
เฮีย
อืม เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้วเว้ย
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ยอะไร
ตั้ง
เย่เย่เย่โอ
เฮ้ย
เฮ้ย้
ย โอ้โหพี่
ได้กี่เซตอ่ะ
สาม
โอ้โห
อ้าวไอ้ปื้มไม่ได้
อ้าวไม่เป็นไรพี่ผมไม่เอาก็ได้
สงสัยนะไอ้ปื้มน่าจะโดนกินก่อนเลยไม่ได้รางวัลหรือเปล่าวะ
คือว่าอย่างนั้นน้ำลายไททันเต็มตัวเลยนะ
เออแล้วมึงจะไปเอาเงินไปทำอะไรวะเพื่อน
ว่าเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยคิดว่าจะทำไง
แล้วไม่อ่ะ
ระดับนี้แล้ว ใช้ประโยชน์แน่นอนช้อปปิ้ง
อืม โอ้โหสุดยอดไปอย่าพาไปช้อปปิ้งกันเลยไป
อ๋อ
ปะ
โหแล้วรถอยู่นู่นว่ารถพังแล้วนั่นน่ะ
ไป ยังช้อปปิ้งเนี่ยถอดก่อนนะเดี๋ยวคนอื่นเขาหาว่าเราไปนี่ หาเราจะมา ไอ้นี่ห้างเขา ขึ้นมาขึ้นมา ปื้มเร็ว ห้างไหนดีเดี๋ยวพาไปตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวพาไปใกล้ๆ
ไปเลย let's go
ใกล้ๆก่อนเลยพี่ โอ้โห
เอาใกล้ๆหรือใกล้ๆให้เลือกเอาเลย
เอาใกล้ก่อนสิ
เราไปไกลๆดีกว่า
เฮ้ยใกล้สิ
ใกล้ๆเหรอ ใกล้ๆแถวนี้จะมีไหมเนาะ
ไกล
เอาจะใกล้หรือไกลเอาให้เลือกเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย ใกล้เหลือไกลไม่รู้ที่รู้เมื่อกี้เกือบตกลงเมื่อกี้
<laughs> จะใกล้หรือไกลไม่รู้แต่จะไปก่อนแล้วกันเนาะ